เทศบาลนครขอนแก่น ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน ท่านพี่น้องประชาชน ในเขตเทศบาลนครขอนแก่น ท่านประธานชุมชน ทุกชุมชน ในเขตเทศบาลนครขอนแก่น โดยเฉพาะเขตที่ผมได้รับเลือกมาจากพี่น้องประชาชน เขตสี่ครับ ท่านประธานครับกับผมนายสยมพรมนุปถัมภ์สมาชิกสภาเทศบาลนครขอนแก่นเขตสี่ด้วยความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนและท่านประธานชุมชน ผมเป็นคนหนึ่งครับในท่านสมาชิกทั้งหมด ยี่สิบสี่ ท่านที่นั่งอยู่ในห้องนี้ ถูกรับเลือกจากมติของชุมชน ถูกรับเลือกโดยการเลือกตั้งโดยชอบด้วยกฎหมายเหมือนกับทุกท่านที่นั่งอยู่ในห้องนี้ และก่อนที่จะมายืนพูดอยู่ในวันนี้วินาทีนี้ ก่อนที่เราจะมีการลงมติอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้า ผมได้รับคำถามมากมายจากพ่อแม่ประธานชุมชนที่ผมเรียกนะครับ ผมเรียกว่าบางท่านเป็นพ่อบางท่านเป็นแม่นะครับ หลายๆท่านถามว่า วาระรับหลักการในวันพรุ่งนี้จะผ่านไหมลูก ผมตอบแบบนี้ครับว่าผมเชื่อว่าสมาชิกทั้ง ยี่สิบสี่ ท่านทุกคนให้ผ่านหมด เพราะอะไร เพราะที่ผ่านมานี้ เทศบาลของเราได้มีการจัดทำแผนร่วมกันที่โรงแรมเจริญธานี และทุกท่านทราบดี ท่านประธานครับ เมื่อวานนี้ผมยังตะเวนไปแต่ละชุมชน เพื่อที่จะออกแบบแผนร่วมกับท่านประธานชุมชนในแต่ละที่ ซึ่งท่านประธานชุมชนแต่ละท่านก็มีความหวังว่างบประมาณที่กำลังจะผ่านนี้จะได้มาบรรเทาสารทุกข์สุขดิบของพี่น้องประชาชน ท่านประธานครับ ตอนนี้หลายพื้นที่น้ำท่วม ท่านประธานครับ ตอนนี้หลายพื้นที่ท่อน้ำอุดตัน และปัญหาอีกมากมาย วันนี้จึงเป็นวันประวัติศาสตร์ที่พวกเราสมาชิกทั้งหลายจะทำให้พี่น้องประชาชนและประธานชุมชน ได้ดูว่าท่านใส่ใจในปัญหาทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนมากเพียงใด ขอบพระคุณครับ